นอกลู่ต่อมาไปสมุทรปราการ ช่วงนี้ใครไปหมู่ที่สามถนนคลองนิยมยาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ จะเห็นสองข้างทาง พื้นที่หน้าบ้านประชาชน ปลูกพืชผักสวนครัวเต็มไปหมดครับ พืชผักเหล่านี้คนในชุมชนหรือนอกชุมชน สามารถเก็บไปทำอาหารได้ทุกวัน โดยไม่ต้องเสียเงิน นี่เป็นความคิดของคุณกนิษฐ์นันบุญมี
อ๋อมันเป็น โครงการที่เราจะปรับจริงๆเลยเราจะปรับ
ผู้ใหญ่บ้านวัย สี่สิบปี และผู้นำชุมชนอีก สิบห้า คนทำโครงการถนนคนกินได้ขึ้นมา บอกว่าต้องการทำให้เป็นตู้กับข้าวของชุมชน ตอนแรกเริ่มทำกัน สิบห้า คนครับ เวลาผ่านไป สี่ เดือน สมาชิกเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ช่วยกันปลูกพืชผักสวนครัวสารพัดชนิดครับ ทั้งหน้าบ้านตัวเอง และริมถนนในชุมชน ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสิ่งที่ได้จากโครงการนี้ก็คือ การแบ่งปัน ความรักและความสามัคคีในชุมชน ฟังเสียงผู้ใหญ่ครับ
อ๋อมันเป็นโครงการที่เราจะปรับจริงๆเลยเราจะปรับภูมิทัศน์นะครับภายในหมู่บ้านแล้วเราก็มองว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเราจะน่าจะทำเป็นถนนกินได้เพื่อแบ่งปันนะครับก็คือเป็นคล้ายๆตู้กับข้าวชุมชนของเรานะครับเราก็จะปลูกพืชผักสวนครัวนะครับไว้แบ่งปันคนในชุมชนนะครับแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงนะครับมันได้อะไรหลายๆอย่างกลับมาให้เรานะครับและมันทำให้ทุกอย่างทำอะไรแล้วก็สำเร็จไปด้วยดีครับ
โครงการดีๆแบบนี้ทำได้ทั่วประเทศครับ